สวัสดีครับกับผมนายคามินชาแนลขอตั้งสัจจะอธิษฐานบารมีครั้งที่ สี่ร้อยยี่สิบแปด ประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพราช ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อาคีทานังวรังคันทัง สีวลีจมหาเถรัง อะหังวันทามิทูระโต อะหังวันทามิทาตุโย อะหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ สัพเพพุทธา สัพเพธัมมา สัพเพสังฆา ภรปัตตา ปัจเจกานันจะยังพรัง อรหันตานันจะเตเชนะ รักขังพันธามิสัพพโส พุทธังอธิฏฐามิ ธัมมังอธิฏฐามิ สังฆังอธิฏฐามิ ข้าพเจ้านายคามินชาแนลขอตั้งสัจจะอธิษฐานบารมี ครั้งที่ สี่ร้อยยี่สิบแปด นี้ขอให้ข้าพเจ้าได้ทำหน้าที่เป็นพระบรมมหาโพธิสัตว์ พระ sriariya maitreya ในชาติปัจจุบันนี้ด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ ข้าพเจ้าพร้อมที่จะทำหน้าที่อันยิ่งใหญ่แห่งนี้ ขอให้ข้าพเจ้าทำให้ประสบผลสำเร็จในชาติปัจจุบันนี้ด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ ครั้งนี้เป็นครั้งที่ สี่ร้อยยี่สิบแปด แล้วนะครับ ขอให้ข้าพเจ้าทำให้ประสบผลสำเร็จด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ
ไม่เคยลืมพระคุณท่าน คนที่ชื่อ ประยุทธ์ น้ำใจท่านงาม ไม่สิ้นนั่นชื่อจริงครับนี่นั่นชื่อจริงครับ น้ำใจท่านงาม ไม่สิ้นสุด โอ้ ประยุทธ์หลุดทุกนาที นี่ มันมีไม่กี่คนนะที่ไปอยู่ฝั่งโน้นแล้วสลิมเงียบกริบอ่ะ มีไม่กี่ตัว ที่